สบายดี <laughs> สบายดี ข่อยเจอเจ้าได้อยู่แต่ข่อยมาแต่ก่อนเจ้ายังน้อยๆอยู่นี่
แม่น
แมนแมนแมนเดี๋ยวนี้เป็นสาวเลยพี่น้องเจ้าซื้อหยังเกาะ
ซื้อแป้งมาส่ง
ซื้อแปลงนะซื้อแปลง โอ้
กสิตอนอยู่เพราะว่าอันนี้มันจะเอาหมากไม้ให้เพราะว่าเนี่ยลมมันลนลงมานี่แบบว่าพายุมาแล้วมันลน
โอ้มันหล่น โดยโดยไปเอาน้ำน้ำแม่เนี่ยตู้สิ
ดีงามเลย
อุ้ย อย่าลืมเด้อไอ้สิเว้าเด้ออย่าลืมเข้าไปเบิ่งเจ้าของเด้อ
อยู่ใส่
อยู่ในนี่แหละ
โอ้
<laughs> ล่าสุด อ่า รอบที่สองใน อ่าปี สองพันหกเนาะที่ว่าตู้เด่นได้เข้ามาบ้านส่งเนาะ อันนี้ก็เป็น ครั้งที่สองที่เข้ามาในมื้อนี้ก็คือเลาะบ้าน ไปหาบ้านอ่าไปหาเฮือนของ อ่าหมู่คู่ที่เคยอ่าไปบวชเรียนนำกันแต่ยังเป็นเด็กน้อยเนาะพี่น้องเนาะอยู่มหาสารคาม อันนี้ก็ได้แม่ตู้เพิ่นพาไปเฮือน อ่าบ่จื้อได้ตู้ไอ้ข่อยนะ เว้าเว้าค่อยถ่ายคลิปตู้ไอ้ไปถ่ายคลิป แต่ว่าฝนตกเนาะแม่เนาะ โอ้ฝนตกฝนตก บ่บ่อยากจื้อปานใดเลย โดย อ๋อ โดย บ่แล้วเพิ่นอยู่บ้านนั่นน่ะเฮาไปอันนี้ละอันนี้นี่ เออนั่นแหละแม่นนี่แหละเฮือนเฮือนเพิ่นนี่เฮาสิพาไปอยู่เดี๋ยวนี้แหละ แม่น
อยู่มันน้ำไส้บ่
แม่อยู่ไสสะอาดแม่
ใช่จ้ะ
โดย อยู่ไสสะอาดมื้อนั้นน่ะได้ไปหาให้เพิ่น <coughs> อ่า ให้พรอยู่มื้อน่ะ ไปกราบไหว้เพิ่นอยู่ โอ้ เพิ่นสิจื่อลูกได้อยู่บ่เนาะ <laughs> โดย อ่ามันมีสร้างได้สร้างแบบลึกๆมันไปเบิ่งแม่นฮะ มักบี้เนาะ
เริ่ม
อ่าตัว <laughs>
เรื่อง
อ่าหลายปี
เรื่อง อยู่ใช่
อยู่เฮือนบ่เนาะ <laughs> ก็โสดเนาะแม่เนาะ
แม่โสดได้หัน
โดย โอ้โดยโดย อ่า สิบกว่าปี
ยายมาต้องนะบ่ได้บอกต้องมามานั่น
บ่มีก็บ่เป็นหยังเด้อสบายดี <laughs> สบายดีข่อยเจอเจ้าได้อยู่แต่ข่อยมาแต่ก่อนเจ้ายังน้อยๆอยู่นี่แม่นแม่นแม่นเดี๋ยวนี้เป็นสาวเลยพี่น้องเจ้าซื้อหยังเกาะ
ซื้อแป้งมาส่ง
ซื้อแปลงนะซื้อแปลงโอ้มีครอบครัวแล้วโดยโอ้เป็นสาวแต่
ตอนนี้ก็ ตอนนี้ก็เลิกกันแล้ว
<laughs> เจ้าอย่าบอกแน่นอนตัว
ยอมยอมยอม
อ่า
เมียเนาะ
บ่ได้ข่อยมานี่ตั้งแต่ปีสองพันหก สองพันเจ็ดมาบ้านมาเฮือนนี่
คือว่าโดนพอสมควร
แม่นแม่ตู้เพิ่นยังแข็งแรงเนาะอืม
มันเป็นหมู่กันมันว่าจะใช้อยู่ใช้เฮือนน้องแดง
โดย กับอ่าเพิ่นผู้ไซน่ะก็แม่น
นี่ว่าเพื่อนเพิ่นบ่เนี่ย
เพิ่นผู้ไซน่ะ
โอ้ย
แม่น
ไม่ได้ไปหาเพิ่นอยู่เนาะเพิ่นอยู่วัด
แม่นมื้อนั้นไปหาเพิ่นอยู่มื้อน่ะ <laughs>
ไปจนบ่เจอกันนะผู้คนด้วยกันคอยชวนเข้าบ่อยากเข้า
ตอนแรกนี่บ่อยากเข้าเด้บ่อยากเข้าไป
เออ หมู่ชวนไป
บัดนี้เข้าไปปึ๊บจื้อได้เนาะคนเคยอยู่นำกันแต่น้อยเด้จื้อกันบัดนี้โอ้ยบ่อยากมาแล้วค่ำมืด
เฮือนอันนั้นดิเฮือนชาวนวลดิ
เพิ่นก็หากันมาวางสองสาม
โดย
ไปเฮือนชะนวล
เห็นแล้วลงเฟซอยู่เห็นแล้ว
ไปบุญพ่วงบุญนั่นเด้ไปไปเฮือนชะนวลไปอันผู้จักจะบ่ฉันฉันถามชะนวลน่ะล่ะบ่จักเลยเอ้าทองแดงอันนี้โอ้ยไปว่าชะนวลไปกันโอ้ยบ่เห็นเถิงแล้ว
อ่า <laughs> โดย <laughs>
ว่าอยู่เมื่อคืนนี่ฝันว่าจะเลี้ยงเป็ดน้อย
โอ้แน่นั่นบ่ตุตุคำ
ฝันแม่นอะไรรอเลย
ฟันแม่นเนาะ
ขนาดเป็ดน้อย
คู่หนึงเท่าไหร่เอาเว้ามา
เออ
เว้ามาราคา <laughs>
ฝันว่าจะเลี้ยงเป็ดน้อย
ฝันซื่อๆเจ้าน่ะบ่ได้เลี้ยงดอก
เพิ่นใหญ่เมื่อเลี้ยงมาจักเลย
<laughs> อันนั้นพุ่นก็แม่นสวนแน่นะแม่นสวนในเฮือนแม่นบ่
แม่
อืมโอ้ปลูกมันเนาะ
โอ้เฮือนเราบ้านเราเนาะ
โดยโดย อืม
เจ้านะ
<laughs>
มันก็อยู่บ่แปลงเลยหาเบิ่งให้อ้ายดีกว่า
เออบ่เป็นหยังเบ้า
อันนี้นั่น
เบ้าหยอกเบ้าเพื่อความบันเทิง
หมด
แต่ถ้าว่าให้ก็เอา <laughs>
บ่ ท่านนี่ก็เอา
อันไหนอันไหนอันไหน
แต่กสิตอนอยู่เพราะว่าอันนี้สิเอาหมากใหม่ให้เพราะว่าอันนี้ลมมันหล่นลงอันนี้นี่แบบว่าพายุมาแล้วมันหล่นลง
โอ้มันหล่น โดยโดยไปเอาน้ำน้ำแม่เนี่ยตู้สิโดยโอ้ยแม่เฒ่ามันยังอยู่ดีไม่แห้งเนาะแม่เนาะ
โอ้ลมพัด
แม่
อ่ายังแข็งแห้งเพราะว่าอันนี้กับบ่ได้มีโอกาสมาบ้านจักเทื่อ
แม่อันนี้นั่นลมมันหล่นลงแล้ว
หอม
โอ
ลมพัด
มันล่ม้แม่นล่มหมู่บ้านนี่ดิมันหล่นลงสองหมาก
ดกดกดกขนาด
ลมแห้งเนาะ
โดยโดย
เรื่องนั้นมันบอกท่านแจง
อันนี้มันมีอยู่ข้างนั้นมันมีดอกแห้งอะนะ
ไป พะยางส้มสวนได้สัน
นี่บ้าง
<laughs> ยางส้มสวน
พูดช่วงชวนมันเพิ่นก็ได้
สวนมันอยู่และอันนี้มีแต่อันนั้นซื่อ
สะออนแต่ต้นหมากๆเนาะต้นหมากต้นอันนี้นะ
อ๋อ
โอ้พี่น้องเอ้ยว้าสวนบ้านเพิ่น
ฉันมาทำอะไร
<laughs> เอ้ยพี่น้อง
โอ้
เอาเอาหยังแม่นหยังตู้เจ้าเฮ็ดหยังมะพร้าวบ่ <laughs> เฮ็ดคือบ่เคยเห็นนะไอ้ตู้เอ้ย
แม่อยากยืนเก่งกู
โอ้ <laughs> เบิ่งพี่น้องอ๋อผู้
ยอมยอมยอมไม่ตู้อ๋อหมังมีมีค้ำหมังมีคูณอยู่แล้วอันนี้ตู้
ฮะ
ง่ายๆไม่ค้ำไม่คูณนะผู้งานนี่หิงคัก
เฮ้ย
โอ้ถึงถึง
ถึงเนี้ยมันสูงบ่
บ่
พี่พี่ตู้ตรงนี้นั่นน่ะมันสูง
ฮะ โอ้มันมันนั่นเพิ่นแล้ว
ยังบ่สุกดอก
ชุบบ่มาเนี่ย
แล้วแกเอาใหม่ทางมึงดูค่ะ
จังแล้วตามที
ทางทางละฮู้เลยบ่
แม่นถ้าทางมันสินุ่มๆอ่อน
อ๋อมันอ่อนเลย
โอ
ปา
้
ตู้
ขาวเนี่ย
ให้เพิ่นให้เพิ่นทางมึงดู
ตู้เด่น
ฮะ
ของน้ำธรรมชาติ
<laughs> โดยปะอันนี้นะอันเก่าพี่น้องอันเก่าโดยโดยแม่นตู้
ตู้ลองดู
ให้เพิ่นได้เพิ่นเพิ่นเป็นเพิ่นผู้ฮู้เด้มักมีหนังมักมีหยังเขาเอิ้น
ๆมันมีนาง
มีหนังเนาะเอ้ยเอ้ยอย่าได้เอ้ยเนาะ
เฮ็ดเฮ็ดนะ
บ่แม
เอาหมากให่ญ่
น
บ่มี
หมากลุ่มพี่
ๆหมากลุ่ม
เออ
คอยคอยอันอันนั้นทางแห้งได้มันก็
เอามือเนียนสู่เอามือเนียน คนดีเนียนเด้
ตาตี
หมากหน่อย
แบบไหนมันยังสิฮู้นี่ฮู้อยู่บ่นี่
เฮ้ยนิ่มไหมเฮ้ยนิ่มไหม
ฮะ
โอ้ย
นิ่มนิ่มนิ่ม
บ่
เอาทำไว้มันเชื่อ
เว้าแม่นแท้บ่ทุกคำ
เออมันอยากนิ่มนิ่มมือได้
เอานี่เอานี่คือ
ไหนเพราะว่า
โอ้ยยังแข็งอยู่
มามามาเอาจับ
อ่ะ
เออนิ่มๆมันคือทุกคำว่าอยู่เออ
เออนิ่มนิ่มไหนหน่อยหนึ่งนิ่มนิ่มหน่อยหนึ่ง
นิ่มๆอยู่อ่ะเอาลองลองอยู่แม่
ตั้งไว้ไหม
เอานี่ให้ให้แม่เพิ่นลองเบิ่งเอาพี่น้องเอ้ย
คอยเอามือสิคอยอยู่เชิงมีดตะกี้
โอ้
นวลอยู่
ฮ่า
นวลนานทุกคำนี่ของแท้เด้อพี่น้องเอ้ย
ก็เราขึ้นได้ดิของแท้
ลองดูหันนะ
โอ้แข็งลงกันนะ
คือกันอยู่
เฮ้ย
ฮะ
แข็งนี่บ่
คือกันอยู่ได้แหละ
คือกันเบิดบาทนี่เอา
ดีเบิ่ง
แสดงว่าตู้คำเจ้าผิดพลาดนิดนึง
โมเมนโมเมน
ฮะ
เออมันอันนั้นเนาะ
เออ
แต่ว่าตามันตีครับเนาะตัวนี้เนาะ
แม่นตัวนี้
แม่นตัวนี้มัน
ตามที่
ตามันตีครับ
แม่นมาเขียบมันเลยนะเฮ้ย
โดย
ตาตีนี่ก็อันนั้น
อ่ะพี่น้องครับ
อันนั้นอยู่ตามทีแล้วเมื่อเดินได้
บ่ได้มาพ่อเพิ่นดน
ตู้ตู้เคยหาแพงเนาะแต่ก่อนพี่น้องเลยวันนี้ก็มีโอกาสมากะมาเยี่ยมมายามมาตุเนาะ
โดย โดย แม่นแม่น
กะเปิดกันยังอยู่ดีไม่แห้งก็ดีใจ
โดย
อ่าเนาะเพื่อซีได้มานี่บ่ได้ไม่ง่ายได้นี่
ข่อยมาตั้ง แม่นอันนี้คือความบ่ว่าบังเอิญก็ว่าได้แบบบ่ได้คิดว่าสิมาพี่ได้มื้อนี้น่ะ
มันหักเยอะเนาะ
แม่น
แต่ฮู้ว่าว่าเพิ่นอยู่บ้านนี้
ฮู้อยู่แล้วแต่ว่าจำเฮือนบ่ได้เลยแต่
ยันว่าเพิ่นบ่อยู่หรือว่าเพิ่น
แม่นตุแม่น
บ่นั่นแล้วแม่งอ่ะแถวลูกหมากได้น่ะ
ไม่เอาเอาหมากมันใหญ่ๆตาตาตีตีนี่นี่มันเนี่ย
เอามันสิเอาลงง่ายบ่
เกี่ยวนะ
เดี๋ยวนี้มันสิบ่ลงมาสองอ่ะบ่
มันมันลงเบิดสองบ่ขึ้น
เอาก็เอาเมื่อเนียนเลยแหละตัวนั้นพอดีแกงเลย
โอ้ยบ่ได้บ่ได้ เจ้าขึ้นไปหมุนไปตู้ไปอืม
เสียดายมันเสียดายมัน
เนี่ยเนี่ยเนี่ยเอาเอาหัวในเหรอไอ้ค่ะ
นี่ค่อย ค่อย
เอาเอาน้ำน้องเพิ่นในตู้เจ้าน่ะเจ้าเอามามาเออ
เออมันยังอันนี้โอ้มันยัง
<laughs> ตู้สิ
บ่
เจ้าสิว่างไว้ก็บ่ว่างเนาะโอ้ย
โอ้ยกล้วย
อ่าทีนี้นะมาพ่ออัน
มันเป็นแผนไหม
เอออันนี้สิเว้าให้ฟัง
ได้มาแล้วจะขึ้นได้
ซ้ำลูกอ่าเจ้าข่อยมาตอนน่ะ บัดมาบัดนี้เพิ่นมีครอบมีครัวมีลูกมีเต้าแล้วจักเหิงจักง่ายพี่น้อง
จักปี
บ่ฮู้เลยว่าจักปีตอนนี้เอามีหัวคันไดได้ตู้สี
จุ
มีหัวคันไดอยู่
โอ้อะไรพี่เอ้ย
หมากนั่นก็หมากนั่นก็คักเนาะหมากกันเนาะ
อืม
เออหมากยาวๆน่ะ
ตาจีนจาก
โดย
เอามาบ่อันนั้น
เอาลงมาให้มันคู่กันเด้อตู้เด้อ
มันสุกแล้วบ่ได้กินเด้
มัน เมื่อผ่าปันกันก็ได้
เฮาบันบันมันสุกแต่แท้เฮาบ่ได้กินเด้บ่อยาก
อ่าระวังเด้อตู้เด้อยางมันเด้อ
ผ้าบ่ได้เอามาบ่แม่เอาผ้ามาในกว่าแม่
มันยังสีเด้อพี่
<laughs>
มันไม่มีชีบ่นี่
มันยังสีแล้วบ่มาบ่มี
อืม
ดอก โตนี่ดีหั่นเด้
ตัวใด
เออตัวเราสิเอาเท่านั้นแล้ว
แม่
อันมามาบ่ได้แกล้งก็เอาบ่แกล้งเลยเด้อ
ไว้เฮ้ยไว้ฝนสิมาแล้ว
เฮ้ย
บ่หับมันบ่ต้องหับ
ปล่อยลงหรือเปล่า
ปล่อยมันลง
มันปาดลงโลด
ปล่อยลงมาโลด
โหลดอ่ะปล่อยลงเลยโหลด
ปาดลงโลดบ่ไปยังมันตกผู้ว่ายังบ่แตก
เออ
ลมลงมาว่าเนี่ย
อะไรมึง
เฮ้ย
เบิดสองหน่วยเลยโอ้พอดีงาม
เอา
โอ้ย
เลย
พอดีงามเนาะ
เออพอดีงามเลย
โอ้ยมันมันสิสุกแล้ว
สุกแล้วเมื่อพอดีเพื่อนเลย
อืม อืม
เออมันนุ่มมันนุ่มเลยได้นี่
สุกแล้วสุกแล้ว
มันบ่ทันสุกครับปาดนี่บ่ไอ้ถามนี่
มา มาบ่ได้แกล้งก็เอาลงมาบ่
มันบ่ทันสุกนะครับปาดนี่ได้บ่
บ่มันบ่เป็นตะกินนะ
โบเขาต้องป้าประมาณสี่หามือ
อืมปาให้มันสุกซะก่อน
มันบ่เป็นตะกินได้
แมนป้ามาสุกก่อน
โดยโดย
ยายเอาลงมาหมากเดียวบ่
เอาลงมาสามหมากอ่ะเอาได้ก็หมาก
พอแล้ว
พอแล้วพอแล้ว
ขึ้นเอา
มันหลายแล้ว
เอาเอาอีกเอาอีก
เนี่ยอยาก ตาอยากตอดเลยเด้อันนี้ก็ตอด
โอ้ยเนาะ
พอแล้ว
ก็ อยากเห็นได้ ขอก็บ่อัน
บ่ได้เห็นโดนแล้วก็
ชื่อได้
โดย
ชื่อได้
อย่าลืมเด้อไอ้สิเว้าเด้ออย่าลืมเข้าไปเบิ่งเจ้าของเด้อ
อยู่ใส่
อยู่ในนี่แหละ
โอ้
ร้านหน่อยก็ใช้ร้านหน่อย เด้อก็เอาจวงลงมาว่ามันหาย
ขอบบุญขอบคุณหลายๆเนาะโอ้ยหมักมี่นี่โดย
โดยขอบใจหลายๆที่มาเยี่ยมมายามก็บ่ได้เห็นเห็นแต่
น้ำเบิ่น
โดย
เอามะม่วงไข่เนี่ยสิเอามะม่วงไข่ใส่ถุงมาให้อายเด้
น้อยๆพู้น
<laughs>
แล้วจะใหญ่ว่าตะกี้แล้วมายังไงน้อยอยู่บ่
มะม่วงไข่ก็มี
น้อยยังน้อยยังน้อย
จังว่าประมาณสิบกว่าปีนี่บ่จ๊ะ
เออตะกี้ข่อยยังเต็กแล้วข่อยทำนี่เนี่ย
แม่น
เดี๋ยวออกมาเห็นเซ็ตนี่
โอ้
บ่ได้เห็นโดน
หยอกหยอกพี่น้องทีมงานปันสุกมักหยอก
โดย
ตกมุกตกใจหลายขี้ทอด
แม่นปันหัวยิ่งแม่นปันหัวสุก ยกเลย อยากได้
ล่าสุดพี่น้อยเนาะ อ่า ก็ขอขอบคุญขอบคุณเด้อเนาะอ่าผู้ใหญ่ใจดี หรือว่าทาง อ่า แม่ของอ่าย่าทองแดงเนาะที่ว่ามื้อนี้ตู้เด่นได้มาเยี่ยมมายามอ่าบ้านของย่าทองแดงก็คือ มาเล่นบ้านหมู่บ้านคู่นะพี่น้องเอ๋ยเนาะมาเวียกมางานก็ได้แวะไปเล่นนำเพื่อนแม่เพิ่นมีแต่ของฝากของต้อนพี่น้องเอ๋ยเนาะก็ขอขอบคุญขอบคุณหลายๆเด้อสำหรับของฝากของต้อนตู้เด่นก็บ่มีแนวให้มีแนวมาฝากแต่ว่ามาเล่นมาหัวเพิ่นก็ดีใจพี่น้องเอ๋ยเนาะแต่ยังเป็นเด็กน้อยสิบกว่าปีมาเดี๋ยวนี้มาแล้วบัดนี้ <laughs> อ่าน้องสาวจนเอาลูกเอาผัวมีลูกแล้วพี่น้องเอ้ยก็สำหรับคลิปนี้ฝากพี่ฝากน้องเข้าไปเบิ่งไปชมให้กำลังใจตู้เด่นแหน่เด้อพี่น้องเอ้ยอ่าสำหรับคลิปนี้ตู้เด่นลาขอลาไปก่อนสบายดี